ไปดูความคืบหน้าเรื่องของการฟื้นฟูพื้นที่ที่ได้รับเรื่องของดินสไลด์ในพื้นที่เบตงนะครับเจ้าหน้าที่อบต.ยะรมร่วมกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเบตงครับเร่งเปิดเส้นทางให้ประชาชนสามารถสัญจรได้ตามปกติหลังมีดินสไลด์ต้นไม้ล้มขวางถนนพร้อมเปิดเส้นทางให้ประชาชนสามารถสัญจรได้ตามปกติครับ ร้อยตำรวจเอกสิทธิพงษ์เหมกุสุมา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลยะรมได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลยะรมร่วมกับเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเบตงเข้าช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่บ้านคลองน้ำใสหมู่ที่สี่ตำบลยะรมอำเภอเบตงจังหวัดยะลาโดยเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเบตงครับใช้รถกระเช้าของการไฟฟ้าตัดกระแสไฟฟ้าในบริเวณดังกล่าวเพื่อความปลอดภัยก่อนจะดำเนินการตัดต้นไม้เอาออกจากผิวทางจนสำเร็จเพื่อเปิดเส้นทางให้ประชาชนสามารถสัญจรได้ตามปกติครับ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลยะรมกล่าวว่าฝนที่ตกลงมาต่อเนื่องทำให้ดินอุ้มน้ำไม่ไหวเกิดดินสไลด์และต้นไม้หักโค่นทับเส้นทางบ่อยครั้งจึงได้มีการกำชับเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยให้มีการเตรียมความพร้อมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อแก้ไขปัญหาและบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนในพื้นที่โดยเฉพาะในกรณีฉุกเฉินที่ส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยและการดำเนินชีวิตประจำวันของชาวบ้านและขอให้ประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนโปรดระมัดระวังในการเดินทางหากเห็นต้นไม้หักโค่นทับเส้นทางแจ้งมาได้ที่อบต.ยะรมที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สาม สอง สาม หนึ่ง สอง ห้า ห้า ค่ะ